สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปแนะนำวิธีการเพิ่มรูปหัวใบเสร็จกับรูปท้ายใบเสร็จนะคะ โดยที่เมื่อเพิ่มแล้วนะคะ ก็จะออกมาในรูปแบบหน้าตาประมาณแบบนี้นะคะ โดยวิธีทำนะคะก็คือให้เราเข้ามาที่ตั้งค่าร้านนะคะ แล้วก็เลือกเป็นการพิมพ์เอกสารนะคะ แล้วก็เลือกเป็น paper แรงใบเสร็จนะคะค่ะ ก็ให้เรามาทำการเปิดตรงนี้นะคะ หัวกระดาษตรงนี้นะคะ ให้เปิดเพื่อที่จะทำการเพิ่มรูปนะคะ โดยที่ปกตินะคะ ระบบนะคะจะตั้งความกว้างของรูปเอาไว้ที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า นะคะ แต่ สี่ร้อยยี่สิบห้า เนี่ยมันจะเป็นขนาดความกว้างทั้งหมดตรงนี้นะคะ ตรงหน้าหัวกระดาษนะคะ ก็คือจะเต็มหน้ากระดาษเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรานะคะไม่อยากให้มันเต็มหน้ากระดาษนะคะ แต่อยากให้ตัวโลโก้เนี่ยมันมาอยู่ตรงจุดกึ่งกลางนะคะ ก็ให้เราใช้วิธีทำดังนี้นะคะ ก็คือให้เรานะคะไปทำการสร้างนะคะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขึ้นมาหนึ่งอันนะคะ ในขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบคูณสามร้อยยี่สิบ นะคะ ตรงนี้นะคะเราสามารถที่จะใช้โปรแกรม Photoshop หรือโปรแกรมอื่นๆนะคะ หรือเป็นแอปก็ได้นะคะ ที่สามารถจะสร้างตัวสี่เหลี่ยมผืนผ้าขึ้นมาได้นะคะ หนึ่งอัน ถ้าเป็น Photoshop ก็เข้าไปที่ New Photoshop ตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่ขนาดลงไปนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบคูณสามร้อยยี่สิบ นะคะ ก็จะได้ขนาดนี้ออกมา หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เราทำการเพิ่มรูปโลโก้ของเราลงไปนะคะ ก็ให้เราลากรูปมานะคะ ก็จะได้รูปขึ้นมาหนึ่งอันนะคะ ให้อยู่ตรงจุดกึ่งกลางนะคะ แล้วก็ทำการเซฟนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราทำการเซฟเสร็จ ให้เรามาทำการเพิ่มรูปลงไปนะคะ ก็ให้เอารูปหัวกระดาษนะคะ มาใส่ ก็คือรูปที่เราเพิ่งทำเมื่อกี้นะคะ แล้วก็กดบันทึกค่ะ เมื่อเรากดบันทึกแล้วใช่ไหมคะ ก็ให้เราลองไปเทสดูนะคะ โดยการที่เข้าไปที่ออเดอร์หนึ่งนะคะ ออเดอร์ใดก็ได้นะคะ แล้วก็กดพิมพ์นะคะ แล้วก็เลือกใบเสร็จนะคะ ดาวน์โหลดออกมา เราก็จะได้รูปใบเสร็จแบบนี้ออกมาแล้วนะคะ ก็คือจะมีโลโก้อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็จะเป็นรายละเอียดของใบเสร็จนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราอยากจะเพิ่มรูปท้ายกระดาษนะคะ ก็ให้เราทำการย้อนกลับไปนะคะ ก็ให้เรากลับมาที่ตัวเดิมนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือให้ไปสร้างหน้ากระดาษสี่เหลี่ยมผืนผ้าขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ ขนาดเท่าเดิมเลยนะคะ ก็คือกว้าง เจ็ดร้อยห้าสิบคูณสามร้อยยี่สิบ นะคะ แล้วก็ให้เราเอารูปนะคะ มาใส่ได้เลยค่ะ อาจจะเป็นเส้นคั่นหรือว่าจะเป็นรูปอื่นๆก็ได้นะคะ ตัวอย่างจะเป็นเส้นคั่นอย่างนี้นะคะ แล้วก็จัดตำแหน่งได้นะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะจัดตำแหน่งให้อยู่บนอยู่กลางอยู่ล่างได้หมดเลยนะคะ อ่ะ อย่างเช่นแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วเราก็กดเซฟนะคะ ก็จะได้แล้วนะคะ จะเป็น หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เราไปที่เดิมนะคะ ให้มาที่หน้าตั้งค่าการพิมพ์ใบเสร็จนะคะ แล้วก็ทำการเปิดรูปท้ายใบเสร็จนะคะ แล้วเราก็ให้ไปเพิ่มรูปนะคะ ที่เราทำการแก้ไขแล้วนะคะ มาใส่ แล้วก็กดบันทึกค่ะ หลังจากนั้นก็เข้ามาเช็คได้นะคะ โดยที่การเปิด ออเดอร์เหมือนเดิมนะคะ อ่า เราก็จะได้เห็นไหมคะเนี่ย เป็นท้ายกระดาษนะคะ เป็นรูปเส้นปะ เส้นขั้นตรงนี้นะคะ ในส่วนของการเพิ่มรูปหัวกระดาษกับรูปท้ายกระดาษนะคะ สามารถทำได้พร้อมกันเลยนะคะ แต่อันนี้แค่ทำเป็นตัวอย่างว่าเมื่อแสดงออกมาเนี่ยมันจะหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ แต่สามารถที่จะกดเพิ่มได้ทีเดียวพร้อมกันทั้งสองรูปแล้วก็กดบันทึกได้เลยเหมือนกันนะคะ สำหรับคลิปการเพิ่มรูปหัวกระดาษใบเสร็จนะคะ กับท้ายกระดาษใบเสร็จก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ